จริงๆแล้วหลายคนรู้ว่าการออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ดีเพื่อทำให้กล้ามเนื้อและกระดูกแข็งแรงขึ้นแต่บางอย่างก็ผิดมหันต์ถ้าออกกำลังกายแบบผิดวิธียิ่งทำให้หัวเข่าเสื่อมเร็วขึ้นโดยเฉพาะคนที่มีอาการเข่าเสื่อมอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการออกกำลังกายที่ควรจะระวังสำหรับคนที่มีโรคเข่าเสื่อมนั้นมีอะไรกันบ้างไปชมกันเลย การวิ่งจะยิ่งทำให้มีแรงกระแทกในเข่ามากขึ้นเป็นสาเหตุที่ทำให้เข่าของเรานั้นเสื่อมเร็ว การออกกำลังกายด้วยการเดินขึ้นหรือลงบันไดนั่นก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งเพราะว่าเนื่องจากเข่าต้องออกแรงมากขึ้นทำให้ลูกสะบ้าต้องรับแรงกดเบียดในข้อเข่าเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมทั้งหลายควรเดินออกกำลังกายในทางราบแทนการเดินขึ้นหรือลงบันได การเต้นแอโรบิกนึกไม่ถึงว่าการเต้นแอโรบิกอันเป็นที่โปรดปรานของสาวๆนั้นจะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เรามีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคเข่าเสื่อมอีกด้วยนั่นก็เป็นเพราะการเต้นแอโรบิกแบบสุดเหวี่ยงนอกจากจะเป็นการเพิ่มอารมณ์ความมันให้กับผู้เต้นยังเพิ่มความเสี่ยงที่จะเกิดจากการบาดเจ็บของข้อต่อได้ง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นเวลาเต้นก็เต้นกันแบบพอดีพอดีนะจ๊ะสาวๆ แต่เดี๋ยวก่อนสำหรับผู้ที่เป็นโรคเข่าเสื่อมก็ไม่ต้องน้อยใจไปเพราะคนที่เป็นโรคเข่าเสื่อมก็สามารถออกกำลังกายได้โดยการว่ายน้ำเนื่องจากน้ำจะพยุงร่างกายทำให้แรงกระแทกหรือน้ำหนักที่จะกดลงบนเข่าหายไปเยอะเหลือแค่หนึ่งในหกของน้ำหนักตัวขณะที่การว่ายน้ำหรือการแค่เอาขาแกว่งในน้ำการเดินในน้ำจะทำให้กล้ามเนื้อขาแข็งแรงเพราะต้องออกแรงต้านน้ำถือว่าเป็นโชคสองต่อคือไม่กระแทกแต่ทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้นแต่ถ้ายังไม่สะดวกที่จะเล่นกีฬาในน้ำก็มีกีฬาบนบกให้เลือกเช่นกันนั่นก็คือ การเดินอาจใช้การเดินธรรมดาหรือบางคนร่างกายฟิตอาจอยากใช้การเดินเร็ว การเดินอาจใช้การเดินธรรมดาแต่ควรใส่รองเท้าที่ดีที่มีระบบรับรองการกระแทกเหมือนโช้ครถยนต์แต่ถ้าจะให้ดีมีเพื่อนร่วมเดินเดินไปคุยไปก็จะเพลินไปอีกแบบยังยังไม่หมดเพียงแค่นี้รายการ Tip and Trick ก็มีท่าทางการบริหารเข่าแบบง่ายๆสามท่าโดยใช้เวลาไม่ถึงห้านาทีนั่นก็คือ นั่งเก้าอี้ฝึกยกขาเหยียดออกทีละข้างค้างไว้นานสิบวินาทีแล้วจึงวางขาลงสลับกับเหยียดขาอีกข้างหนึ่งทำสัก สิบถึงสิบห้า ครั้ง สอง ท่านอนหงายเหยียดขาตรงยกขึ้นค้างไว้นานสิบวินาทีแล้วจึงวางขาลงสลับกับเหยียดขาอีกข้างหนึ่งทำสัก สิบถึงสิบห้า ครั้ง สาม ท่านอนหงายหนุนหมอนหรือผ้าไว้ที่ส้นเท้าฝึกเกร็งเข่าทำเสมือนกดเข่าลงกับพื้นค้างไว้นานสิบวินาทีแล้วจึงผ่อนขาสลับอีกข้างหนึ่งทำสัก สิบถึงสิบห้า ครั้ง เห็นไหมล่ะครับว่ามันไม่ยากเลยสามารถทำเองที่บ้านก็ได้เพื่อสุขภาพเข่าที่แข็งแรงสำหรับคนที่ไม่เป็นโรคเข่าเสื่อมก็สามารถทำได้อย่างนี้นี่เอง ขอขอบคุณข้อมูลจากผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์สุนทรวงศ์ศิริจากภาควิชาศัลยศาสตร์ออร์โธปิดิกโรงพยาบาลสงขลานครินทร์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ เคล็ดลับดีๆแบบนี้ติดตามชมได้ทุกวันทางช่อง MED TV เคเบิล TV เพื่อชาวคณะแพทย์หรือติดตามได้ทางเว็บไซต์นะครับ